สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊กคอแหลมลายสานรหัสคลิปคือ VE ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สิบ นะคะ เป็นภาพรวมของเสื้อตัวนี้เมื่อเราถักสำเร็จแล้ว เสื้อตัวนี้นะคะใช้ไหมพรมเส้นขนาดสี่พาย ปริมาณที่ใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ไม้นิดที่ใช้ใช้อยู่สองเบอร์นะคะ ตรงที่เราเริ่มถักด้านล่าง ลายลูกฟูก ตรงแขน ตรงคอ แล้วก็ตรงแขนนะคะ เราจะใช้ สามจุดห้า มิล ตัวเสื้อทั้งหมดเลยนะคะ เราจะใช้ สี่ มิล เสื้อตัวนี้เริ่มถักจากขอบบนวงกลมขึ้นมาจนถึงรักแร้ แล้วเราก็จะแบ่งงานออกเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง ถักด้านหลังก่อนสูงขึ้นมา แล้วรอเพื่อที่จะลดไหล่ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักด้านหน้า ด้านหน้าจุดที่ต้องระวังก็คือตอนที่เราถักลดคอแหลมตรงนี้ค่ะ เราต้องลดแขนด้วย สาธิตการถักออกมานะคะ ทั้งหมดเรียงลำดับ ตามนี้นะคะ VE ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อี พี หนึ่ง นะคะ เราจะแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ลำดับการถัก ทดสอบแรงมือ แล้วก็คำนวณห่วง วิธีการทดสอบแรงมือแล้วก็คำนวณห่วงนะคะ มีคลิปที่แนะนำไว้ก็คือ เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ อี พี สอง เราจะคำนวณลายนะคะ เพื่อที่เราจะเริ่มเริ่มถัก ถ้าเราถัก knitting นะคะ มีเงื่อนไขอยู่อย่างคือ knitting เวลาเราถักเนี่ย เราถามคนอื่นไม่ได้ว่าขนาดที่เราจะถักไหมที่เรามี ไม้นิดที่เรามี เราจะเริ่มกี่ห่วง อันนี้ห้ามถามคนอื่นเด็ดขาดนะคะ เพราะแรงมือแต่ละคนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำชิ้นงานทดสอบแรงมือออกมา แล้วคำนวณลาย เราจะได้ว่าหนึ่งเซนของเราอะค่ะ ตามนอนได้กี่แถว ตามตั้งได้กี่แถว เราใช้ตัวนั้นในการคำนวณ อี พี สอง เราจะเริ่มถักลายลูกฟูกตรงนี้ ชายที่ถักตรงนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มถักโดยที่ชายไม่ลัง เริ่มงานโดยการที่ป้อนไหมเข้าไปแบบหมุนมือ เป็นลายนิดกับลายเพอ รายละเอียดจะอยู่ที่คลิป อี พี สอง อี พี สาม เราจะเริ่มถักลายสาน เสื้อตัวนี้เป็นลายสานหรือลายตะกร้านะคะ เวลามันสาน หนึ่งชุดลายจะอยู่ตรงนี้ และถูกขั้นด้วยสองแถวที่เป็นลายนิด หลังจากนั้นให้คุณสังเกตนะคะ ลายนิดตัวนี้มันจะมาอยู่ตรงกลางของลาย มันจะเหลื่อมกัน ตอนที่คุณถักตาม ดูให้ครบนะคะ ลายมันจะมีสองชุด ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง ถ้าคุณถักถูก มันออกมามันจะเป็นลายสานแบบนี้ ถ้าคุณถักผิดนะคะ แนวมันจะเป็นเส้นอย่างเดียว มันจะไม่ไขว้กันเป็นลายสาน รายละเอียดดูได้ที่ อี พี สาม ค่ะ เราจะถักลายนี้นะคะ ขึ้นมาทั้งหมด ถ้านับเป็นชุดลาย จนถึงรักแร้ต้นแบบถักทั้งหมด สิบแปด ชุดลาย ความยาวของลายสานตรงนี้มีผลกับขนาดของความยาวตัวเสื้อ ขอบเจ็ดเซน ลายสานตรงนี้สิบแปดแถวนะคะสิบแปดแถวชุดลาย คุณสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามต้องการ อี พี สี่ เราจะแบ่งชิ้นงานออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน พักห่วงด้านหน้าเข้าไว้ก่อน วิธีพักห่วงด้านหน้าเราจะใช้วิธีย้ายเข้าไปในเส้นไหมโดยใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ จำนวนห่วงที่เราเริ่มทั้งหมดสองร้อยสิบห่วงหารด้วยสองมันจะได้หนึ่งร้อยห้าเราพักหนึ่งร้อยห้าไว้ก่อนแล้วถักด้านหลัง เราจะถักงานด้านหลังตรงนี้ค่ะ มันจะถักสูงขึ้นมา อย่าลืมว่าตอนที่เราถักด้านหลังเราต้องลดแขนด้วยนะคะ หัดลดแขนด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปใช้ที่ด้านหน้าวิธีลดจะเหมือนกันสองข้างข้างซ้ายข้างขวาลดเหมือนกันแต่ตำแหน่งการลดลายที่ใช้ในการลดตรงนี้จะแตกต่างกันดูคลิปให้ดีนะคะเราจะถักขึ้นมาจนถึงหนึ่งชุดลายตัวนี้ เว้นตัวนี้ไว้ก่อนนะคะชุดลายสุดท้ายตัวนี้ ถักขึ้นมาถึงชุดลายนี้และถักลายนิด ช่วงที่เราถักด้านหลัง ให้เราระวังนะคะลายมันจะเปลี่ยนการถักจากวนวงกลมเป็นการถักพลิกไปมา ถ้าเราสังเกตลายดีๆตอนที่เราถักวนวงกลมอะค่ะงานเราจะแน่นกว่าพอเราถักพลิกกลับไปมาตัวงานตรงนี้มันจะหลวมแต่ถ้าดูเผินๆลายจะเป็นลายเดียวกันเพราะว่า เกิดจากแรงมือตอนที่เราถักพลิกกับถักวนวงกลมนะคะ ถักขึ้นมาถึงตรงนี้เสร็จเราพักห่วงไว้ แล้วเราย้อนกลับไปดูที่ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าจะแบ่งงานออกเป็นหน้าขวากับหน้าซ้าย หน้าขวาฝั่งนี้นะคะ ครึ่งหน้าซ้ายฝั่งนี้ เราจะถักชิ้นหน้าขวาก่อนเวลาเราถักมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงใต้รักแร้ตรงนี้มา ถักสูงขึ้นมา หนึ่งชุดลายแบบนี้นะคะ ถักขึ้นมาหนึ่งชุดลายก่อนแล้วใส่ห่วงตรงนี้ไว้ห่วงตรงนี้ มีความสำคัญมากถ้าเราจะถักคอวีเราต้องหาครึ่งหนึ่งของแนวกลางเสื้อตัวนี้ให้เจอ ถ้าของเราเป็นหนึ่งร้อยห้าห่วงหารสองมันจะได้ห่วงตรงนี้พอดี เราเอาเอา marker ใส่ไว้ แล้วมันจะแบ่ง ระหว่างครึ่งข้างขวากับครึ่งข้างซ้ายลดด้านนี้ก่อนนะคะลดขวาขึ้นมาก่อน แนวลดมันจะเป็นแบบนี้ ลดแขนและลดคอวีไปในตัวถ้าเราลดแขนด้านหลังมาแล้วนะคะด้านหน้าจะไม่มีปัญหาเพราะลดเหมือนกัน หลังจากลดขึ้นมาเสร็จแล้วถึงไหล่เลยนะคะ ตัวความกว้างของหัวไหล่เราก็สามารถปรับได้ตามชอบ ความกว้างของตัวนี้ มีผลกับแขนเสื้อของต้นแบบจะเหลือห่วงด้านบนตรงนี้ยี่สิบห่วง พอเราถักขวาเสร็จแล้วนะคะ อี พี หก เราจะมาถักข้างซ้ายวิธีถักจะเหมือนกันแต่สลับด้านลายที่คุณใช้ลดตรงนี้กับลายที่คุณใช้ลดตรงนี้ แนวเดียวกันนะคะแต่สลับด้าน ให้สังเกตตรงนี้ให้ดีนะคะตรงที่เป็นคอวี เราถักสูงขึ้นมาจนถึงข้างบนแล้วพักห่วง พักห่วงสองข้างไว้แล้วเราย้อนกลับไปข้างหลัง ตัวข้างหลังนะคะ จะถัก ชุดสุดท้ายที่เราเว้นไว้แบบนี้ ข้างหลังเราเหลือตรงนี้ เราต่อไหมเข้าไป แล้วถักสูงขึ้นมา พอถักสูงขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะได้จุดที่มันเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ด้านบน เราจะใช้วิธีเย็บติด ลายมันจะอยู่ตรงนี้พอดีซ่อนไว้ ดูรายละเอียดได้ในคลิปนะคะ พอเราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีเย็บงานเราไหลชนกัน เราจะเย็บงานโดยการที่ ใช้วิธีปลดห่วง เอาเข็มเย็บผ้าปลดนะคะ ปลดห่วงแบบหนึ่งคูณหนึ่ง อี พี เก้า หลังจากที่เราปลดห่วงตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเก็บแขนนะคะ แขนตรงนี้รอบแขนข้างซ้ายได้เท่าไหร่ ข้างขวาต้องได้เท่ากัน เราจดจำนวนไว้ เวลาเราเก็บห่วงขึ้นมา ดูระยะห่างให้ดีนะคะ อย่าชิดเกินไป อย่าห่างเกินไป อี พี เก้า นะคะ เราจะ ถักคอ ตรงคอ วี ค่ะ คอ วี เราจะเก็บห่วงขึ้นมา วิธีเก็บห่วงจะเหมือนกับตอนที่เก็บแขนเสื้อ มีเงื่อนไขวิธีเก็บนะคะ แขนเสื้อก็ต้องเป็นเลขคู่ คอเสื้อตรงนี้เวลาเก็บห่วงขึ้นมาก็ต้องเป็นเลขคู่ มีอยู่หนึ่งห่วงที่ไม่ต้องเก็บขึ้นไปก็คือจุดตัวนี้ จุดที่เป็นคอ วี เราจะเว้นมันไว้ แล้วทั้งหมดเก็บเข้าห่วง นับได้จำนวนเลขคู่ เวลาเราถักตัว วี ตรงนี้ดูให้ดีนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวามันต้องเป็นลายเดียวกัน เพราะว่าลายมันจะออกมาเป็นตัว วี แบบนี้ แต่เป็น วี แบบคว่ำอย่างนี้นะคะ เวลาเราถักมันจะสูง แบบนี้ค่ะ ลายมันจะมาชนกันนิดชนกันนิด เพอชนเพอนิดชนนิดเพอชนเพอ ถ้าลายสองข้างคุณออกมาไม่เหมือนกัน คอ วี คุณจะไม่สวยนะคะ ดูตรงนี้ให้ดีนะคะ รายละเอียดจะอยู่ที่ อี พี เก้า ค่ะ แล้วก็เราก็ลดขึ้นมาเรื่อยๆ ความสูงตัวนี้สามารถปรับได้ตามชอบ แขน คอ ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แต่ถ้าคุณจะถักให้เท่ากัน คุณ ต้องนับตัวช่องโซ่ตรงนี้นะคะ แขนข้างนี้ได้กี่ช่องโซ่ อีกข้างนึงต้องถักเท่ากัน ของต้นแบบตรงนี้ถ้านับขึ้นมาสูงทั้งหมดเจ็ดแถว รอบอกของเสื้อตัวนี้นะคะ เก้าสิบห้า เซน ความยาววัดจากหัวไหล่ค่ะ ลงไปถึงข้างล่างเลย หกสิบ เซน เสื้อตัวนี้ยืดหยุ่นนะคะ เวลาเราใส่จริง มันสามารถยืดออกมาได้ มีความนุ่มในตัวมันเอง และเวลาถักใช้ไหมพรมสี่พายเส้นเดียวค่ะ ลองถักดูนะคะ จุดที่ยากของมันเลยก็คือคอวี อันที่สองคือลดแขน อันที่สามคือลายสาน ถ้าคุณผ่านเสื้อตัวนี้ได้ ที่เหลือคุณสามารถเล่นลาย knitting ได้ และแรงมือคุณจะสวย ข้อมูลทั้งหมดจะมีเขียนไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ